Hello สวัสดีครับ
Hello สวัสดีค่ะ
My name is กิตติน เพชรสงฆ์ Nickname is Tin.
My name is ปพิชยารัตนพันธ์ My nickname is ข้าวขวัญค่ะ
Today I want to show you how to make dishwashing liquid.
วันนี้เราจะมาสาธิตการทำน้ำยาล้างจานกันค่ะ
1หัวแชมพู N70 2โซฮาแลบสารขจัดคราบ
โอ้ตายหมดโต
3โซเดียมคลอไรด์
ทีนี้เรามาทำยังไงคะ นี่คือ รู้จักส่วนผสมกันแล้วนะคะ ทั้ง3อย่างนะ แล้วก็เราก็เอาส่วนผสมตรงนี้ทำยังไงคะ เด็กๆ
จับด้านล่างด้วยค่ะเดี๋ยวจะหล่นลงมาจับด้านล่างด้วยพี่ฝันยื่นมือมาจับส่วนล่างแล้วมือข้างนั้นถนัดไหมคะ ถนัดไหม กันไกรตัดได้ค่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอาค่ะให้หมดเลยให้หมดเลยตัดให้ขาดออกไปเลยค่ะจะไม่ติดปากนะ โอเคเทเลยรูดเลย
โอเค
เทเลย
โอ้ตอนนี้เก่งมากตอนเดี๋ยวนี้เก่งมากเลย
แกะ
พี่ฝันรูดเร็วเร็วรูดจนหมดพับเข้าหากันลูกพับเข้าหากัน
บีบส่วนผสมที่1นะคะ ลงไปในถัง ให้หมดเลย เดี๋ยวของพี่ตินอธิบายเลยค่ะ ของพี่ตินใส่อะไรลงไปคะ ของพี่ข้าวนี่เรียกว่าอะไรนะคะ หัวอะไร
รถปูเอง
หัวแชมพูไหม
เอารีบประมาณพอเลยลูกเอายกขึ้นไปเร็วพี่ฝันจับที่น้องข้างล่างส่วนเมื่อกี้รีบจับเดี๋ยวจะหกเร็วจับส่วนที่พี่ติน
โอเค
ช่วยกันที
อันนี้ส่วนที่2 คืออะไรนะน้องติน
ตักเลยตักเลยลูกตักแล้วใส่เลย ตักลงไปได้เลย
อันที่ 2ก็คือ
โซ ฮาแลบ
โซฮาแลบเป็นสารขจัดคราบ บีบออกจากถุงให้หมดเลย
พี่ตินระวังร่วงนะลูกจับส่วนล่างก่อนค่ะพี่ตินจับส่วนล่างก่อน
โอเค แล้วก็ อะไรครับติน ตัวนี้คือ
ยอด
โซเดียมคลอไรด์ทีนี้ทำยังไงกัน
คนให้เข้ากัน
เอาถ่ายไปเลยถ่ายออกไปเลย
โอเค คนให้เข้ากัน ไปทางเดียว
ให้เป็นสีขาวข้น
ให้เป็นสีขาวข้น นี่ คนให้ส่วนผสมเข้ากันจนเป็นสีขาวข้น พี่ข้าวทำอะไรคะ
ตักน้ำใส่ลงไป
มาเติม น้ำที่เราเติมเราจะเติมทั้งหมดกี่เท่าไหร่คะ เราจะเติมทั้งหมด กี่ลิตรคะวันนี้
13 ลิตร
13 ลิตร จะได้น้ำยาล้างจานกี่ลิตรครับวันนี้ จะได้น้ำยาล้างจานทั้งหมด 13 ลิตร
มันไม่ได้มือไม่ขึ้นเลย
ไป
เอาของไป
อืม
ช้าช้า
ถ้าน้องเหนื่อยน้องก็ให้พี่คนอีกค่ะ น้องตินเหนื่อยพี่ขวัญคนค่ะได้สลับกัน ถ้าน้องเหนื่อยสลับกันค่ะพี่ขวัญลุกขึ้นเลย
นั่งไอ้นี่เข้าขวัญนะไม่เอา
นั่งให้สวยค่ะ อ้าว
ของเท้ามันหนีบไว้ที่ถังได้
อาจจะถังเลย พี่ตินคะไปกินสารถนอมมือแล้วแนะนำเลยค่ะลูก พี่ติน สารถนอมมือค่ะพี่ตินค่ะ แกะสารถนอมมือแล้วหนูพูดเลยค่ะลูก
สารถนอมมือ
เติมด้วยกันบูดเลยค่ะลูก เหมือนฟองสุดท้ายก่อนสลามเท่านั้นเอง
สารกันเสีย
อะไรเอ่ย
กันเสีย
ใส่เมื่อกี้ใส่สารถนอมมือ
กันเสีย
แล้วก็ใส่สารกันเสีย
สารกันเสีย
โอเค ระหว่างนี้พี่ข้าวก็ คนต่อไปนะคะ มาให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ก็จะช่วยเติมนะคะ
เสียง
สารกันเสีย
เสียงดังค่ะลูก
แล้วก็คนต่อไปนะคะ
โอเคเก่งมาก แค่นี้เองค่ะ
ขั้นตอนง่ายๆที่ เด็กๆเพื่อนๆทำกันได้นะครับ
เป็นไปไว้เด็ดดูก็เล็กสวยกว่านี้หน่อย
ล่ะช้อนไว้ตรงนั้นมาใส่ฟองค่ะ
อันนี้
ขั้นตอน
ฟอง
ค่ะ
โอเค
เขียนเลยขั้นตอนง่ายๆเพื่อนๆก็ทำได้ค่ะ
ใส่ผงฟองพี่ข้าวก็คนต่อไปเนาะ
จะเห็นแต่น้องตินกับพี่ขวัญเท่านั้น ยายจะตกท้ายว่ายังไงเป็นภาษา เดี๋ยวจะเสร็จเหลือแต่กลิ่นมะนาว เอากลิ่นมะนาวแล้วค่ะ
กลิ่นมะนาวมาใส่นะคะ
เปิดคุณยายเปิดมะนาวออก
นี่
ถ่ายคุณยายด้วยกับกระหล่ำ
มันแข็งนิดนึงก็ให้ผู้ใหญ่ช่วยแกะนะ มีอะไรนะคะน้องติน
กลิ่นมะนาว
กลิ่นมะนาว เติมกลิ่นมะนาวลงไป เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็พี่ข้าวก็คนต่อไปนะคะ มันหลุดนิดนึงอ่ะ
ค่ะ
โอเค
ก็ไม่เป็นไรค่ะ คือไทยทำนะคะไอ้นั่นอุปกรณ์ไทยทำพี่ขวัญ
อุปกรณ์ที่เราประดิษฐ์เองนะคะ โอเค
ได้
ไหมคะ อ่ะ
ขั้นตอนนี้ให้ฟองอยู่ตรงกลางเพื่อเก็บกลิ่น
โอเค
อยู่ตรงกลางเพื่อจะเก็บกลิ่น โอเค
โอเค เสร็จหรือยังครับ
เสร็จหรือยังครับ
ฟองไว้ตรงกลางพี่ตินพูดเองเสียงดังเพราะพี่ขวัญพูด
เก็บฟองไว้ตรงกลาง
เพื่อ
เก็บกลิ่น
เพื่อฟองให้เก็บกลิ่นแล้วเขี่ยมาเลย
เขี่ยมาไว้ตรงกลาง
นี่คือเทคนิคแล้วค่ะ แล้วฉะนั้นเดี๋ยวถ่ายภาพรวมเย่กันสองคนเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วค่ะเสียงดังยกมือ
แล้วก็
พี่ตินครับไปลงเลยในถังนั่นแหละแล้วครับเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะเย้
เย้
ขั้นตอน
ให้ตัวเอง
เก่งมาก
ตอนง่ายๆเพื่อนๆก็ทำกันได้
เดี๋ยวจะคิดถอยออกมา
Dishwashing Liquid
เย้
สัปดาห์หน้า พวกเราจะมาทำอะไรติดตามกันด้วยนะครับ
โอเค
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ
เย้ บ๊ายบาย